Careful. เอ๊ะกะเพราเห็ดของแม่เสร็จแล้วค่ะทุกคนกว่าจะได้ผัดกะเพราเห็ดนะคะ ป้อนข้าวลูกไปด้วย หอมมาก
Back.
Yeah,
ยังไง
the light, we don't need the light on now. Well นี่นะคะ เพิ่งจะทำผัดกะเพราเห็ดหมูกรอบเสร็จนะคะ ป้อนข้าวลูกไปด้วย No, no, William, no. โอ้ยอ่ะ get on now, get on.
Up.
No, no, it's hot, hot, hot. Come this way. เอาไป go living room.
Mm.
ฮะ
The clock.
อืมอืมนี่อยากจะโชว์กะเพราเห็ดหมูกรอบค่ะทุกคนอืมเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้
Mm.
หิวมาก หมูกรอบก็ทำทำเองนะคะ กรอบอร่อย อืม
Ho. Out. Fire.